โอ้โห เมื่อวานหลายคนชื่นมื่น แต่หลายคนแถวนี้ซับน้ำตานะคะ
เออ
ทำไมถอนหายใจอย่างนั้นล่ะพี่บอล
สะเตือนใจ
สะเตือนไตเลย
<chuckles> 30 ล้านที่หวังไว้
ไม่ใกล้เลยนะ
ไม่เข้าเลย
ไม่มีแบบใกล้เคียง ไม่มีเลย
เออไม่เฉียดเลย
<laughs> ไม่เป็นไรงวดหน้าเอาใหม่ได้เหมือนกับผอ.อดีตผอ.ดวงเฮงคนนี้ค่ะเขา
อืม ครับ
ค่ะ
บอกว่าเขาตามซื้อมาหลายงวด จนภรรยาบอกว่าเลิกซื้อเถอะซื้อยังไงก็ไม่ถูก แต่ว่างวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เนี่ยภรรยาให้ซื้อใครจะไปคิดล่ะคะว่า30 ล้านจะไปอยู่กับเขา
อื้อฮือ
นี่ค่ะคือพี่พลกิจอายุ 61 ปี
โอ้โฮ
ยิ้มชื่นมื่นกันทั้งครอบครัว
เออ อุ๊ย หน้าเหมือนกันหมดเลยอะ
ใช่ค่ะ
ครอบครัวเดียวกัน
หน้าเหมือนคุณแม่เลยเออครับ
เหมือนคุณแม่เลยเนาะ
เออ
ลูกสาวอยู่ในวัยกำลังน่ารักแล้วคุณแม่ยังสวยอยู่เลยค่ะ
อืม
แต่ว่าคนที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดนี้ที่ตรงกับรางวัลที่1ที่เพิ่งออกไปคือพี่พลกิจอายุ61 ปีค่ะเป็นอดีตผอ.ส่วนควบคุมอาคารและผังเมืองสำนักงานการช่างเทศบาลปากเกร็ดคือคุณพี่เขาอยู่นนทบุรีอยู่ไม่ไกลกับกองสลากเลยนะคะ
อืม โอ้ขึ้นรางวัลง่าย
โอ้ไปขึ้นเงินง่ายเลย
แหมรางวัลที่1อยู่ใกล้แค่นี้ทำไมเราไม่ไปนนทบุรีกันเมื่อวาน
เออ
<laughs> ซึ่งคุณพี่เขาก็บอกนะคะว่าโอ้พอหลังจากที่รู้ว่าตนเองเนี่ยถูกรางวัลที่1ค่ะหน้าชาเลยนะทำอะไรไม่ถูกลูกสาวเนี่ยกรี๊ดลั่นบ้านเลยค่ะพอเริ่มตั้งสติได้โอเคเราเข้าแจ้งความก่อนเลยค่ะที่สน.ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะแล้วก็โชว์นี่เลยสลากกินแบ่งรัฐบาล5ใบที่อยู่ในมือคุณพี่ตรงเป๊ะทุกตัว
เขาไปเอาเลขมาจากไหนอะไข่มุก
ใครๆก็อยากรู้พี่ผู้สื่อข่าวก็เลยถามพี่พลกฤษเลขนี้ไปได้แต่ใดมาพี่พลกฤษบอกว่าโอ้โหไม่ไกลไม่ไกลได้มาจากบ้านเลขที่ของตนเองค่ะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งบ้านเลขที่ของพี่พลกฤษค่ะคือบ้านเลขที่ 189/81 คุณพี่เขาบอกว่านานๆจะซื้อสักทีหนึ่งแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยซื้อบ่อยแต่ภรรยาบอกให้เลิกซื้อแต่งวดที่ผ่านมานี้วันก่อนเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้ก่อนหวยออก
ครับ
ไปเดินห้างหันไปบอกภรรยาเอ้ยขอซื้อหน่อยสิเห็นแม่ค้าสลากเนี่ยเขากำลังเอาหมายเลข81ตรงกับบ้านเลขที่กำลังจะแม็กเข้าแผงพอดี โชคดีนะที่ภรรยาเขาอนุญาตอ่ะ
อืม
อืม
เขาก็เลยซื้อมาได้ปรากฏว่าพอซื้อมาก็เลยถูกรางวัลที่1เหมาไปเลย30 ล้านค่ะคุณพี่พลกฤษบอกว่าเงินรางวัลที่ได้มาเนี่ยจะมีการแบ่งให้พี่น้องในครอบครัวแล้วก็จะเก็บเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกรวมถึงจะทำบุญตามกำลังศรัทธาด้วยเพราะว่าปกติทุกวันนี้เนี่ยพี่พลกฤษนะเขาก็เกษียณอายุและอายุ61 ปีค่ะเขาบอกว่าก่อนหวยออกเขาก็ยังบอกกับรถที่บ้านคือที่บ้านเขาจะมีรถคันหนึ่งสีเหลือง
อืม
อืม
เขาบอกกับรถว่าถ้าถูกรางวัลที่1เนี่ยเขาจะซื้อน้องเพิ่มอีกคันนึง
โอ้
แล้วก็จะซื้อสีเหลืองมาเดิมเห็นไหมฟอร์จูเนอร์ด้านหลังสีเหลือง
เออๆๆโอ๊ยเดี๋ยววันนี้เรากลับไปบอกรถเรามั่ง
เขาบอก
เดี๋ยวแม่ซื้อเพิ่มอีกคันหนึ่งลูกขอรางวัลที่หนึ่งนะ <laughs> หนูจะได้มีน้องเออ
ให้แม่ถูกรางวัลที่1 เผื่อจะได้เหมือนพี่พลกฤษ ใช่คุณพี่พลกฤษเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะซื้อมาแล้วก็จะซื้อสีเหลืองเหมือนกันเพราะว่าพี่เขาชอบสีเหลือง
ค่ะ
อืม
แต่สำหรับงวดนี้ค่ะไม่ได้มีคนดวงเฮงแค่คนเดียวนะ ยังมีอีกหนึ่งคนค่ะเป็นตาทุยสายชิวพอรู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่1ถ้าเป็นเราคงเป็นลม
เนาะ
แต่ตาทุยบอกชิวเงินเท่านี้เคยมีมาก่อนแล้วค่ะ
อืม ครับ
เอาถูกอุ้ยขนลุกเลยน่ะ ของจริงนะเนี่ยพ่อใหญ่แล้วทำไมแกชิวได้เอาชิวได้เนี่ย12 ล้านน่ะทำไมแกชิวได้เอาขนลุกนะนี่น่ะ เอาแกมากินเบียร์เสี่ยงชิวเลยนะเอาอยู่ค่ะ แกชิวได้เอาเป็นนางนั่นเป็นลมแล้วเดี๋ยวนี่
ไม่เป็นไรดิตัวใหญ่เคยมีเงินมากกว่านี้อีก
โอ้สุดยอดจริง
สมัยนั้นนะ สมัยแม่ไอ้ทุงแม่ไอ้ตุ้ยใส่ทอง
คนถูกรางวัลยืนชิวๆเลยค่ะพี่กิ้งพี่บอลแต่ว่าหลานของตาทุยเนี่ยโอ้โหลมแทบจับเลยนะคะบอกจริงไหมเนี่ยถูกจริงหรือเปล่าโอ้ตาทุยบอกถูกจริงแต่ก่อนเนี่ยเคยมีมากกว่านี้ตอนนี้พอถูกรางวัลก็เลยไม่ตื่นเต้นแต่ว่ามันเป็นอดีตไปแล้วนะคะตาทุยบอกว่าโอ้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ขี่ซาเล้งเหมือนเดิมชิวๆแบบนี้ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรค่ะตาทุย
อืม อืม
กล้าหาญอายุ70ปีนะคะเขาเป็นอดีตเจ้าหน้าที่อบต.เขาบอกว่าลอตเตอรี่2ใบนี้ไปได้มาจากที่ว่าการอำเภอสีคิ้วค่ะเมื่อก่อนที่หวยจะออกเนี่ยเขาไปทำธุระแล้วก็เจออยู่2ใบก็เลยติดไม้ติดมือมาหน่อยปรากฏว่าไอ้ตอนที่สลากกินแบ่งรัฐบาลถ่ายทอดสดออกตาทุยไม่ได้ดู
อืม
ก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ถืออยู่2ใบเนี่ยรางวัลที่1ไหมแต่ว่าเอาไปให้หลานตรวจปรากฏว่าโอ้โหตรงเป๊ะไม่มีคลาดเคลื่อนค่ะเพราะว่ารางวัลที่1เนาะที่เราออกไปเนี่ยก็เป็น803481ตาทุยบอกที่ถืออยู่ในมือเนี่ย2ใบนะตรงเป๊ะเลย12ล้านนี้เป็นของใครเป็นของตาเองนี่แหละตาบอกว่าดีใจมากๆนะคะเงินก้อนนี้เนี่ยก็จะแบ่งให้กับลูกหลานด้วยนะ
เออ
รวมถึงจะใช้ในการรักษาตัวเผื่อวันนึงเนี่ยเจ็บป่วยขึ้นมาจะได้ไม่ลำบากครอบครัวค่ะบางส่วนคุณตาบอกว่าจะนำไปลงทุนทำกิจการต่างๆแต่ก็ดูคุณตาเขาแบบว่าก็ดีใจแหละแต่เป็นคนนิ่งๆเก็บอาการอยู่
อืม ครับ เออ โอ๊ยถ้าเป็นเรานะกระโดดรอบหมู่บ้านเลย
เนาะ
ใช่
เออคนจะถูกหวยอะคุณผู้ชม
จริง
ค่ะ
ทำยังไงก็ถูกต่อให้ไปซื้อเลขที่ตั้งใจจะซื้อแล้วไม่มีขายเลยต้องซื้อเลขอื่นมา
ไอ้เหลือๆอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ก็ยังถูก
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ